สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกกับทุกคนนะครับ นี่ก็คือ ทิชชู่เปียกครับทุกคนนี่ ที่ใช้หมดแล้วแล้วเขาจะมีตรงที่เปิดปิดเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ทุกคนเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็แกะ ตรงนี้ออกมา นี่เห็นไหมครับทุกคนเขาจะมีกาวอยู่ค่อยๆแกะนะครับเนี่ย นี่แบบนี้ นี่ ครับพอแกะออกมาแล้วนะครับเขาก็จะมีกาวอยู่ มีกาวไหมวะ พอเหลืออยู่เนาะ <laughs> แต่แผ่นกาวไม่ออกมาด้วยนะ เดี๋ยวลองติดดูก่อน พี่กิจจะเอามาติดใส่ตรงนี้นะเนี่ยทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยนี่เขาจะปิดรู เนี่ยยังพอมีกาวอยู่ โอเคเนี่ย เห็นไหมครับ กันสำหรับเด็กๆที่จะมาเล่นรูปลั๊กไฟนะครับ ถ้าบ้านใครมีเด็กเล็กนะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยปิดไปได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เอง ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกคนที่พี่กิตนำมาฝากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็แค่นี้ครับ ก็แค่อยากจะบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันมีประโยชน์ เอามาปิดรูปลั๊กไฟได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ